เรามาดูดวงรายวันของคนที่เกิดวันพุธนะคะ ประจำวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ คนที่เกิดวันพุธวันนี้นะคะ คุณมีเกณฑ์ได้เดินทาง หลายๆคนมีเกณฑ์ได้เดินทางไปทำงานต่างประเทศ คุณจะได้รับข่าวดีจากทางไกลนะคะ หลายๆคนรอข่าวดีจากต่างประเทศ คุณมีโอกาสได้รับข่าวดีจากต่างประเทศนะคะ จะมีคนนะคะคิดถึงนะคะ มีคนซื้อของมาฝากนะคะ จะมีคนมาหา หลายๆคนระวังในเรื่องของอารมณ์คำพูดและการตัดสินใจนะคะ ระวังอย่างหงุดหงิดนะคะ ช่วงนี้อย่าตัดสินใจด้วยอารมณ์นะคะ จะมีคนทำให้คุณหงุดหงิดไม่สบายใจ หลายๆคนอยากอยู่คนเดียวนะคะ อยากอยู่คนเดียว อยากเดินทางไปไหนไกลๆคนเดียว ไม่อยากยุ่งกับใคร อยากอยู่เงียบๆนะคะ ในช่วงนี้ใครที่รอข่าวดีนะคะ ใครที่รอข่าวดีจะมีโอกาสได้รับข่าวดีนะคะ จะมีคนซื้อของมาฝาก คุณจะได้รับข่าวดีเกี่ยวกับเรื่องความรักนะคะ ระวังในเรื่องของอารมณ์นะคะ นิดนึงนะคะ ระวังในเรื่องของสุขภาพด้วย สื่อนำโชคของคุณวันนี้คือเลขที่บ้านแล้วก็เด็กให้โชค สีเสริมดวงนำโชคของคุณคือสีม่วง สีแดงนะคะ แล้วก็สีน้ำเงินให้โชค เลขหน้าไพ่ของคุณวันนี้นะคะ หก หนึ่ง สี่ นะคะ แล้วก็สอง หนึ่ง ขอให้คุณโชคดีร่ำรวยค่ะ